ตามหานักร้องชายนะครับ ไม่ว่าจะอายุน้อยอายุเยอะนะครับผมใครที่อยู่ค่ายประธานฮ่างนะครับติดมาแรงทุกเพลงเลยนะครับ ไปดูในแอปแดงได้นะครับ แล้วก็ ยอดวิวหลักล้านนะครับ10 ล้าน 16 ล้าน 20 ล้านก็มีนะครับ ทุกเพลงเลยครับที่ลงค่ายผมนะครับ เราจะตามหานักร้องนะครับ อาจารย์ต้นฮักเพิ่งแต่งเสร็จสดๆนะครับอ่ะมาฟังร้องไกด์ก่อน
ณที่ กำมัง สหพลัง แรงในโลก เสมอแรง กำ ไม่มี วันนี้เสนอปอบใจปลิก ยายปลิก แค่อยู่ไทย บ้าน
นะครับ ช่วยตั้งชื่อเพลงให้หน่อยนะครับผมตามนั้นเนี่ย
คนงามที่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีด ตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีด